สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรมที่มีชื่อว่า Google Chrome นะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยใช้งานมาแล้วบ้าง วันนี้เราจะมาแนะนำฟีเจอร์ในการทำงานให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักประวัติความเป็นมาของโปรแกรมกันก่อนนะคะ โปรแกรม Google Chrome ที่ทุกคนรู้จักจัดอยู่ในโปรแกรมประเภทที่เป็นอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ค่ะ พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Google เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี คศ สองพันแปด ค่ะ เริ่มจากการพัฒนาเพื่อรองรับการทำงานในระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows ก่อนที่จะพัฒนาโปรแกรมให้สามารถรองรับระบบปฏิบัติการอื่น ๆ ได้ อย่างเช่น Linux Android iOS และ macOS ค่ะ มีฟีเจอร์ในการทำงานที่หลากหลายมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้เลยจะมาแนะนำการทำงานของแต่ละฟีเจอร์กันค่ะ หน้าตาของโปรแกรม Google Chrome ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ จะมาแนะนำการตั้งค่าหน้าเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรมนะคะ ก็คือหน้านี้เลยนะคะ สามารถพิมพ์โค้ด ยู อาร์ แอล เพื่อเข้าไปที่หน้าการตั้งค่าตามนี้ได้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เมื่อ Enter เข้าไปก็จะเป็นหน้า On Startup นะคะ ที่เป็นเมนูที่อยู่ในฟีเจอร์การ Setting ค่ะ โดยในการตั้งค่าหน้าเริ่มต้นของโปรแกรมนะคะ สามารถทำได้ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ อันแรกนะคะ Open the new tab page ค่ะ คือเปิดแท็บใหม่หน้าว่างๆให้เราทุกครั้งเมื่อเปิดโปรแกรมมานะคะ อันที่สองนะคะ Continue where you leave off ก็คือเปิดหน้าเว็บไซต์ล่าสุดที่เราเข้าก่อนที่เราจะปิดโปรแกรมนะคะ อันที่สามนะคะ Open a specific page or set of page นะคะ ก็คือเราสามารถเซตหน้าแรกของเราได้จากหน้าเว็บไซต์ที่เราต้องการนะคะ ก็คือสามารถ add a new page แล้วก๊อปหน้า link ยู อาร์ แอล นั้นมาใส่ได้เลยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นหน้าเว็บไซต์ของ YouTube ค่ะ เมื่อคลิกเปิดโปรแกรมใหม่นะคะ หน้าแรกของเบราว์เซอร์ก็จะเป็นหน้าเว็บที่เรากำหนดค่าไว้เมื่อกี้นะคะ เมื่อตั้งค่าหน้าเริ่มต้นการทำงานเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเรียนรู้การทำงานของฟีเจอร์ต่างๆในโปรแกรม Google Chrome กันค่ะ ฟีเจอร์ต่างๆในโปรแกรม Google Chrome ก็จะอยู่ที่มุมขวามือตรงนี้นะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยค่ะ ฟีเจอร์การทำงานต่างๆของโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฟีเจอร์แรกนะคะก็คือฟีเจอร์ New Tab ค่ะ สามารถสร้างหน้าต่างการทำงานในโปรแกรมขึ้นมาอีกได้นะคะ เมื่อเรากด New Tab ก็จะมีหน้าต่างการทำงานเพิ่มขึ้นค่ะ หรือว่าจะกดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้นะคะ ฟีเจอร์ต่อไปนะคะ ฟีเจอร์ New Window ค่ะ ก็คือเราสามารถกดสร้างเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ก็คือกดเริ่มโปรแกรมใหม่ค่ะ อีกตัวหนึ่ง อย่างนี้นะคะ เมื่อมาดูข้างล่าง เราก็จะมีแท็บของ Google Chrome ขึ้นมาหลายอันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ New Incognito Window นะคะ ก็คือเป็นหมวดการทำงานเบราว์เซอร์ในกรณีที่ไม่ต้องการระบุตัวตนนะคะ ก็คือจะไม่เก็บประวัติการทำงาน เก็บประวัติคุกกี้ใดๆเลยค่ะ หน้าตาของหมวดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ฟีเจอร์ต่อไปนะคะ ก็คือฟีเจอร์ History ค่ะ ก็คือใช้ในการเก็บประวัติการทำงานต่างๆของเราไว้นะคะ เราสามารถลบประวัติการทำงานต่างๆของเราได้นะคะ ที่ Google เก็บไว้ ก็เลือกที่ต้องการลบค่ะ ที่ช่องนี้แล้วก็จะมีคำว่า delete มาให้ตรงนี้แล้วก็กดลบได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้ในการ Clear Browsing Data นะคะ ก็กดตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ในการทำงานนะคะ ในโหมด Setting ก็คืออยู่ในโหมด Privacy ค่ะ เราสามารถเลือกช่วงเวลาได้นะคะ ว่าเราจะ Clear Data ในช่วงไหน อย่างเช่น Last House นะคะ แล้วก็ Clear Data ข้อมูลในชั่วโมงที่แล้วก็จะหายไปนะคะ ฟีเจอร์ต่อไปนะคะ ก็คือฟีเจอร์ดาวน์โหลดค่ะ ก็คือใช้ในการเก็บประวัติการดาวน์โหลดต่างๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลดรูป ดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆนะคะ มุมขวาตรงนี้ก็จะเป็นที่ใช้ในการดูว่าโฟลเดอร์ที่เราเก็บจากการดาวน์โหลดมาไปเก็บไว้ที่ไหนนะคะ อย่างเช่นในเครื่องนี้ก็จะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ที่เป็นชื่อว่าดาวน์โหลดนะคะ ฟีเจอร์ Bookmark นะคะ ก็เหมือนการติดดาวให้กับเว็บไซต์นั้นๆที่เราใช้งานบ่อย ก็เหมือนเป็นทางลัดในการเข้าไปใช้งานเว็บไซต์นั้นค่ะ อย่างเช่น ของ Shopee นะคะ ถ้าเราเข้าไปใช้งานบ่อย เราก็สามารถติดดาวเว็บไซต์ไว้ได้เลยค่ะ Add Bookmark นะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์ชื่อสั้นๆให้เราจำง่ายๆได้ค่ะ เว็บไซต์ที่เรา bookmark ไว้ก็จะมาโชว์แถบข้างบนนี้ทำให้เราสามารถเลือกใช้งานได้สะดวกขึ้นนะคะ ฟีเจอร์อีกอันหนึ่งที่มีความสามารถคล้ายๆกันนะคะ ก็คือฟีเจอร์ shortcut ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ เราสามารถ add shortcut ด้วยการพิมพ์ชื่อและ copy link ยู อาร์ แอล เว็บไซต์นั้นๆที่เราต้องการให้มาแสดงในหน้า default หน้าแรกของโปรแกรมนะคะ เว็บไซต์นั้นก็จะมาโชว์ที่หน้าแรกของเราแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นฟีเจอร์ซูมนะคะ ก็คือใช้ขยายหรือว่าลดขนาดหน้าจอแสดงผลของโปรแกรมนะคะ เพิ่มได้แล้วก็ลดได้นะคะ หรือว่าจะแสดงเป็น Full Screen ก็ได้ค่ะ ฟีเจอร์ต่อไปนะคะ ก็คือฟีเจอร์ Print ค่ะ ใช้ในการเซฟหน้าเว็บไซต์ที่เราต้องการเป็นในรูปแบบเอกสารนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการให้เซฟไฟล์เป็นนามสกุลอะไรนะคะ หรือว่าจะส่งต่อเป็นแฟลชหรือว่าเซฟเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ค่ะ ฟีเจอร์ต่อไปก็คือฟีเจอร์ Cast นะคะ ก็คือใช้เชื่อมต่อกับทีวีที่เป็นสมาร์ททีวีนะคะ ฟีเจอร์ไฟล์ก็เป็นฟีเจอร์ที่ใช้ในการค้นหานะคะ ฟีเจอร์ต่อไปก็คือฟีเจอร์ More Tool นะคะ เครื่องมือเพิ่มเติมในการทำงาน ก็จะมีในการ Save Page ตั้งชื่อเบราว์เซอร์นะคะ Clear Browser Data ต่างๆ Extension Task Manager ในการดูการทำงานต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ developer tool นะคะ ที่ส่วนใหญ่เมนูนี้ก็จะใช้ ในการทำงานที่โปรแกรมเมอร์อยากดูโครงสร้างการทำงานหรือว่านักพัฒนาต่างๆจะมาดูนะคะ ส่วนต่อไปก็เป็นส่วน edit cut copy paste ที่ใช้ในการ copy text ยู อาร์ แอล ต่างๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้คีย์ลัดที่คีย์บอร์ดแทนนะคะ ในส่วนของ Setting นะคะ ก็จะเป็นการ set up ค่าต่างๆที่ใช้งานในโปรแกรมนะคะ โดยโปรแกรม Google Chrome นั้นทำงานร่วมกับ G-mail ได้นะคะ โดยสามารถล็อกอินการใช้งานผ่าน G-mail ค่ะ และเมื่อล็อกอินผ่าน G-mail ก็จะสามารถลิงก์ข้อมูล sync ข้อมูลต่างๆเข้ากันได้ค่ะ การจัดการ Account ต่างๆ ก็จะทำได้ง่ายขึ้น เมื่อเราไปใช้งานในเครื่องอื่น ประวัติการใช้งานต่างๆของเราที่เรา set up ไว้ก็จะไปใช้ไปใช้ได้ด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ยังสามารถใช้งานในผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Google ได้ อย่างเช่น G-mail Meet Google Drive หรือว่าเป็น Google Sheet หรือว่าจะเป็น Google Slide ก็ยังใช้งานได้ค่ะ ถ้าเราล็อกอินผ่านการใช้งานร่วมกับ Gmail ค่ะ เมนู Help นะคะ ก็จะเป็นศูนย์ช่วยเหลือของ Google Chrome นะคะ ที่มีไว้ให้ค่ะ ฟีเจอร์ในการทำงานของโปรแกรม Google Chrome ก็มีประมาณนี้นะคะ ฟีเจอร์ไหนยังไม่เคยใช้งานก็ลองไปใช้งานตามกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ